โรงหนังเก่าๆ ถ้าไม่เล่าเราจะลืม วันนี้จะพาท่านไปดูภาพอดีตของโรงหนังที่ชื่อว่าโรงหนังสังวาลย์วัฒนาอยู่ที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นอีกโรงหนังหนึ่งนะครับที่มีภาพเก่าเหลือไว้ไม่ค่อยมากนะครับซึ่งภาพเหล่านี้นะครับปรากฏอยู่ในหนังสือเล่าประวัติเมืองตะพานหินนะครับ โดยภาพนี้จะเป็นภาพเมื่อครั้งที่มีพิธีเปิดโรงหนังสังวาลย์วัฒนานะครับราวๆปี สองพันห้าร้อย นะครับ โรงหนังสังวาลย์วัฒนานั้นผู้ที่เป็นเจ้าของก็คือนายสังวาลแดงทองดีนะครับซึ่งเป็นเจ้าของตลาดนะครับแล้วก็มาสร้างโรงหนังสังวาลย์วัฒนานี่นะครับ น่าเสียดายนะครับมองไม่เห็นป้ายหนังนะครับว่าในวันที่เปิดโรงหนังนั้น โรงหนังสังวาลย์วัฒนานั้นฉายหนังเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเห็นป้ายโฆษณาหนังนะครับว่าฉายเรื่องอะไร ก็ยังพอที่จะเดาๆได้นะครับว่าโรงหนังนั้นเปิดจริงๆวันไหนแน่นะครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะครับที่ผู้หญิงท่านนี้นะครับมายืนอยู่ที่หน้าโรงหนังนะครับ ก็จะเห็นตัวอาคารโรงหนังนะครับแล้วก็เห็นป้ายโฆษณาที่อยู่ หน้าโรงหนังอยู่สองชื่อนะครับแต่ว่า อ่านชื่อไม่ออกนะครับว่าเป็นหนังเรื่องอะไรนะครับก็เลยเดาปีพศไม่ออกครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็นขบวนแห่งานศพนะครับที่ผ่านหน้าโรงหนัง สังวาลย์วัฒนานะครับแล้วก็จะมองเห็นป้ายโฆษณาหนังอยู่ที่โรงหนังนะครับมีหนังอยู่สองเรื่องนะครับที่เห็นป้ายโฆษณานะครับก็คือหนังเรื่อง ใจนางแล้วก็หนังเรื่องใกล้รุ่ง ใจนางนั้นมิตรเพชราครับใกล้รุ่งก็เป็นสมบัติเพชรา หนังสองเรื่องนี้นั้นเข้าฉายอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสิบ ที่กรุงเทพครับซึ่งก็แสดงว่าภาพนี้ถ้าเร็วที่สุดนะครับก็จะต้องเป็นภาพที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับที่หน้าโรงหนัง สังวาลย์วัฒนา และภาพสุดท้ายที่มีให้เห็นของโรงหนังสังวาลย์วัฒนาก็คือภาพนี้แหละครับขณะที่กำลังฉายหนังไทยเรื่อง กูซีใหญ่แล้วก็ยังมองเห็นป้ายโฆษณานะครับที่ขึ้นโปรแกรมไว้นะครับเตรียมจะฉายอีกนะครับก็มีเรื่อง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงโหดที่มิวนิกนะครับถัดมาก็หนังไทยเรื่องดวนนะครับแล้วก็หนังไทยเรื่องที่ใครที่มันแล้วท้ายสุดก็จะเป็นหนังไทยเรื่องกูซีใหญ่นะครับหนังไทยเรื่องดวนเรื่องที่ใครที่มันเรื่องกูซีใหญ่นั้นฉายครั้งแรกอยู่ในกรุงเทพนะครับในช่วงเดือนกันยายนในช่วงเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับก็เข้าใจว่า น่าจะไปฉายที่โรงหนังนี้นะครับ ก็เราน่าจะปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับหรือว่าอาจจะเป็นต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สังเกตนะครับวิธีการทำป้ายโฆษณานะครับก็จะใช้วิธีวางสี่เรื่องนะครับอยู่ที่หน้าโรงหนังด้านบนเลยนะครับก็จะเป็นสี่เรื่องที่จะเรียงกันฉายนะครับหมายความว่าในสี่เรื่องนี้จะฉายเรื่องอะไรก่อนหรืออะไรหลังนี้ก็ไม่สำคัญนะครับเพราะว่าป้ายอยู่หน้าโรงนะครับโดยวิธีย้ายป้ายมาจากร้านค้าที่อยู่ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับมีป้ายโฆษณาอยู่ด้วยนะครับ แสดงว่าวิธีการวาดแรกๆก็คือวาดแล้วเอาไปติดที่ด้านซ้ายมือก่อนนะครับ และเมื่อถึงกำหนดที่จะฉายนะครับอยู่ในสี่เรื่องที่จะฉายก็จะย้ายป้ายนั้นแหละครับเอามาไว้ที่หน้าโรงเพื่อโฆษณาต่อไปครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพของโรงหนังสังวาลย์วัฒนานะครับตั้งแต่เปิดโรงนะครับแล้วก็มีการฉาย แล้วก็เป็นภาพขณะที่ฉายในปีสองพันสิบเอ็ด แล้วก็สองพันยี่สิบครับ